สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเรากันในเกมสยองขวัญมากๆเลยค่ะ ที่มีชื่อว่า the final one นั่นเองวู้ฮู้ โอ้ยจริงๆจะวู้ฮู้ก็ไม่ออกเลยนะคะเนี่ย จะบอกว่ามีน้องๆหลายคนนะคะ อยากให้พี่แป้งเล่นเกมสยองขวัญค่ะ ครั้งนี้นะคะ ขอจัดหนักๆด้วยเกมนี้กันเลย เป็นเรื่องเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์ตุ๊กตาร้างนะคะ เอาล่ะถ้าอยากรู้แล้วว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเข้าไปติดตามชมกันเลยค่ะ โอ้โห เฮ้ย ดูที่ลิฟต์นี่ดิ มันเหมือนมีพลังงานบางอย่าง โอ้ย เจนขนลุกมาก จะรีบไปไหนล่ะคะพี่คะ อยู่กับหนูก่อนสิคะ โอ้โห ดูภาพตุ๊กตาตรงนี้สิคะ หลอนมากเลยนะเนี่ย ไปเข้าไปในเกมกันเลยฟรึบ ว้าว เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะรับบทเป็นผู้หญิงสาวแว่นนะคะ สุดเซ็กซี่คนนี้นั่นเอง ที่จะต้องบุกเข้าไปใน
I agree, but don't you think spreading rumors about haunted ghosts
พิพิธภัณฑ์ร้างนะคะ เรื่องราวประหลาด นี้เนี่ยเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์ ร้างที่ถูกทิ้งร้างไว้เป็นระยะเวลานานค่ะ
is a bit irrational?
วันหนึ่งนะคะที่นี่เนี่ยก็ได้เตะตามหาเศรษฐีที่มีชื่อว่าวินแฮม เกฟเวลเข้า เขาเลยได้เอาเงินของเขานะคะ ไปคว้านซื้อที่นี่ไว้ทั้งหมดเลยค่ะ เรื่องราวสยองสยองนี้ยังไม่จบนะคะ เพราะว่ามีเรื่องเล่านะคะได้กล่าวขานว่า ถ้าใครได้ย่างก้าวเข้าไปในนี้นะคะ จะไม่มีสิทธิ์รอดออกมาจากที่นี่เลย วินแฮมเนี่ยนะคะเขาก็เลยตัดสินใจ
Do not worry.
จ้างนักสืบ เฉพาะกิจค่ะ
Maybe they are hiring employee to do that.
ให้มาหาความจริงในสถานที่แห่งนี้นะคะ และผู้โชคดีนั้นก็คือ
Trust me,
วิเวียนวอเตอร์สัน
I will do my best to give you
เขาเนี่ย
what I think
จะต้องบุกเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ร้างนี้ค่ะ
is a plan for your report.
มาดูซิว่าเขาจะต้องเจอกับอะไร แล้วก็จะพบความ จริงอะไรในนี้หรือ
I give my word
เปล่า
that I won't.
โอ้โห เนื้อเรื่องนี่สุดยอดเลยนะคะ เอาละดูเหมือนว่าเขาจะขับรถมาถึงพิพิธภัณฑ์แล้วค่ะ
<laughs> Sure.
โอ้บรรยากาศ น่ากลัวมากๆเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะเข้าไปหาความจริงให้คุณเอง
So now we are going to find out what's happening inside.
ตอนนี้เราบังคับได้แล้วนะคะ ดูเหมือนว่าเมาส์มันจะส่ายนิดหน่อย พี่แป้งขอปรับนิดนึง โอเค ให้เราบุกเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ร้างนี้กันเลย โอ้โห ใครหนอใคร วินแฮม ทำไมนายต้องมาซื้ออะไรที่นี่ด้วยเนี่ย รู้ไหมว่ามันน่ากลัวขนาดไหน โอ้โห ประตูจะเปิดได้ไหมเนี่ย กด E เพื่อเปิดประตู เฮ้ย หายใจลึกๆแป้ง นี่เราบุกเข้ามาแล้ว เอาเลยค่ะ ดูเหมือนว่าตรงนี้นะคะ เขาจะปิดทางไว้ไม่ให้เราเข้าค่ะ เฮ้ย มีใครอยู่ไหมเนี่ย พิพิธภัณฑ์ร้างพวกนี้เนี่ย ถ้าเอามาบำรุงหน่อยนะคะ ก็อาจจะโอเคอยู่นะ วอลเปเปอร์ดูหลอนน่าดูเลยอะ เอาละ เราต้องหาทางเข้าทางอื่นค่ะ ไม่มีไฟชงไฟฉายเราหน่อยเหรอ โอ้โห เดี๋ยวนะ นี่ หวัดดีจ้า มาทำอะไรกันเหรอ โอ้ ดูตุ๊กตาดิ มีหลอนกว่านี้ไหมเนี่ยนึกว่าแอนนาเบล ใจเย็นๆนะน้องนะ พี่มาดีนะน้องนะ เปิดประตูดิ เปิดไม่ได้ค่ะ ดูเหมือนว่ามันจะถูกล็อกอยู่นะคะ เอาล่ะ ตอนนี้เราจะเดินทางไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อุ๊ยมีลิฟต์ด้วย ลิฟต์เปิดได้ไหมเนี่ย ลิฟต์เปิดไม่ได้ค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าไฟมันจะไม่เปิดนะ ไฟมันเป็นสีแดง โอ้มันมืดมากอะ โอ้ยอะไร โอ้โห เปิดประตูต้อนรับ กด B เพื่อโชว์ของ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะคะ โอเค ในนี้มีตุ๊กตาบาร์บี้เต็มเลย หาทางขึ้นลิฟต์ หาทางขึ้นลิฟต์ไม่ได้ โอ้ย หลอนขนาดนี้ นี่อะไรเนี่ย มาต้อนรับกันเหรอ อุ้ย เปิดประตูก็แรงไป บางครั้งก็แรงไป อันนั้นคืออะไรวะ ต้นไม้ เฮ้ย นี่ห้องควบคุม ว้าว โอ้อันนี้เหมือน Resident Evil เลยค่ะ มันคืออะไร อ๋อ เซฟ เปิดเครื่องนี้ได้ ปาม โอเค ลิฟต์ได้ถูกเปิดออก แต่ อะไรหนอ โอเค ฉันให้นายใช้ไฟฉายได้แล้ว ต้องเปิดลิฟต์ก่อนที่จะใช้ไฟฉายได้ เอาล่ะ ตอนนี้เราได้ไฟฉายมาแล้วนะคะ ทุกอย่างปลอดภัย ปลอดภัย เกิดอะไรขึ้นคะ ใจเย็นนะลูกนะ เรามาดี ตุ๊กตาตรงนี้อะ เฮ้ย ตุ๊กตาหายไปไหนอะตรงเนี้ย ขนลุกมากเลยอะพี่แป้งไม่ชอบบ้านที่เป็นแบบตุ๊กตาพวกนี้เลย โอ้โห Let's play ไม่เล่นอะ ไม่เล่นอะ ปิดประตูเลยเดี๋ยวตุ๊กตาออกมา โอ้โห โอ้โห อะไรเนี่ย มาเล่นกันเถอะนะ มาเล่นกันเถอะ โอ้ย โอ้ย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 มันตามมาไหมเนี่ยมันตามมาไหมตามมาไหม โอ้ย ไม่รู้ รู้แต่ว่าเข้าลิฟต์ไปก่อน และแล้วเราก็ได้ออกจากที่นี่อย่างมีความสุข เดี๋ยว <laughs> นี่เราเพิ่งเล่นได้ แป๊บเดียวเอง นี่ใครอะ นี่ใครเนี่ย ฮัลโหล คุณลุง คุณลุงโดนกระทำชำเราอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ดูดิ น่ากลัว มีปืนให้เราเก็บด้วย นะ เก็บปืนก่อน ป้าม ป้ามโอ้มีปืน มา คราวนี้ใครมาจะยิงให้ไส้แตกเลย ใช่ไหมลุง ช่วยล้างแค้นแทนลุงด้วยนะ โอ้ยเอาไฟฉายลุงมาอีกอันนึงได้ไหมเนี่ย มันจะได้สว่างไสวขึ้น โอ้ลุงขา เปิดไฟตรงไหนอะ ลุงขาโอ้ ตรงนี้ก็มีคนโดนฆ่า เผลอๆเป็นวิลเลียมมะเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยอะไร อะไร อุ้ยอุ้ยโอ้โห มีตุ๊กตา ตุ๊กตาผีสิง ตายแป๊บ ตุ๊กตาผีสิง โอ้ยตุ๊กตามันเริ่มมีชีวิตแล้วค่ะ ตอนนี้มันฮึกเหิมมาก สงสัยมันจะดื่ม M150 อุ้ยมีปืนอะไร อะไร ตรงไหน ตรงไหนตรงไหน ตรงไหน เฮ้ยใครมา ใครมา โอ้โห นั่นเลย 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 อุ้ย อุ้ย โอ้โห นี่เป็นอะไร ยิมนาสติกเหรอ ฮะ นี่เล่นโยคะใช่ไหมเนี่ย ขนานใหม่เหรอ เก็บก่อน น่ากลัว โอ้ยมีของเต็มเลย สงสัยเราต้องเจอกับศึกใหญ่วะเนี่ย มีให้เราเก็บอะไรเยอะแยะขนาดนี้นะคะ เดี๋ยว ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้อะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาทางไหนมาทางไหนโอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวนี้ดูปากมันดิ หนูเป็นคนยิ้มอ่อนค่ะ อันนี้ไม่อ่อนละ อันนี้ยิ้มแห้งเลยล่ะ เขาบอกให้เราหากุญแจนะคะ ห้องควบคุมค่ะ อันนี้ห้องไฟใช่ไหม โอ้ย จะไปหาจากไหนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โห มันพ่นอะไรออกมาด้วย พ่นอะไรออกมาด้วยอะ เกี้ยอะไรอะเห็บหมาเหรอ น่ากลัว กด R reload โอ้ยมาแล้วไหนไหนไหนโอ้ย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 โอ้โห เดินออกมาเมื่อกี้แรปเลยนะ แรปโยเลยนะ เฮ้ยตรงนี้มีกุญแจ กุญแจเก็บกุญแจแล้วมันจะมีอะไรมาไหมเนี่ย เดี๋ยว one two three ไป ไป let's go let's go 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 โอ้ยอะไร อะไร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 ไหนไหนไหน เฮ้ย เมื่อกี้มีเสียงยิงนะ มีเสียงยิงเกิดขึ้นค่ะ
Mr.
เฮ้ยมิสเตอร์วินแฮม
Whitham, are you alright?
คุณเป็นอะไรไหมคะ
Here.
ทำไมคุณมาอยู่เนี่ย
I've been kidnapped 3 days.
ฉันโดนลักพาตัวมา 3 วันแล้ว
But I just talked to you on the phone.
แต่ฉันยังคุยโทรศัพท์กับคุณอยู่เลยนะคะ มันไม่ใช่ฉัน แล้วมันคือใครล่ะคะ
I'm not gonna make it.
พลังงานเหรอ ฉันไม่ไหวแล้ว
Got all the evidence
แต่ฉันได้รวบรวมหลักฐานทุกอย่างไว้
room.
ใน office room ชั้นหนึ่ง
Floor.
โหมันกำลังจะตายแล้วรีบไป แล้วคุณจะพบความจริงบางอย่าง
Mr. Windham!
มิสเตอร์วินแฮมคะ
Mr. Windham!
คุณเป็นแฮมหมูหรือแฮมไก่คะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย
It seems
มีห้องให้เราทั้งหลายห้องแน่ เปิดไม่ได้ ใครบอกให้โผล่มาแบบนี้ฮะ วืบ จะไม่มีอะไรที่ทำให้พี่ตกใจได้อีกต่อไป
Here it is.
นี่เหรอ ไหนดูสิขอ search ดูหน่อยคุณวินแฮมได้ search อะไรไว้บ้าง สวัสดีฉันชื่อวินแฮม ถ้าคุณได้ยินสิ่งนี้ ฉันอาจจะไม่มีชีวิตรอดแล้วก็ได้ ฉันได้เจอความลับบางอย่างเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์นี้ ที่นี่เคยเป็นเนอร์เซอรี่ แบบที่ดูแลเด็กนะคะแต่ว่าอ๋อตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ที่นี่โดนเผาเหรอ อ๋อเกี่ยวกับพิธีกรรมบูชายัญ เหมือนแบบบูชาปีศาจอะไรประมาณนี้ ฆ่าคนเพื่อที่จะสังเวยแก่ซาตาน โอ้ยเยเจดูเยเจนี่ดินมฟีบมากโอ้โหตอนแรกยังบอกว่าสุดเซ็กซี่อยู่เลย อ๋อแป้งคิดว่าน่าจะอย่างนี้หรือเปล่า แบบพวกตุ๊กตาพวกเนี้ย อาจจะพวกเด็กอะที่อยู่ในเนอร์เซอรี่อะอาจจะสิงอยู่ในตุ๊กตาพวกนี้แล้วก็ไม่ได้รับการปลดปล่อย The final one is you Miss Waterson คืออะไรอะอ้าว นี่มันอะไรเนี่ย
My demonic pleasures and everything will be complete.
ดูเหมือนว่า ตัวของเราชื่ออะไรนะวิเวียน
All suffering
วิเวียนจะโดน ตบมานะคะ
will be gone.
แล้วก็
<laughs>
คนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้เนี่ย
Oh, sorry, Miss Walterson.
อาจจะเป็น วินแฮมก็ได้
Did I wake you up?
เฮ้ยคนนี้ ใช่วินแฮมปะเนี่ย
Don't you know?
เฮ้อ
<laughs>
หัวเราะได้แบบ หืมโจ๊กมาก โอ้โห นี่ไงซาตานที่มันปลุกขึ้นมาค่ะ เอ้ยโอ้โห อ๋อ ไอ้ที่เด็กผู้หญิงคนนั้นมันไอ้นี่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหิวเลือดก่อนโอ้โห รัวรัว รัวรัวหาปืนก่อนหาปืนก่อน โอ้โหใจเย็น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  reload เร็ว reload เร็ว อุ้ย ยิงยิง ไม่สะทกสะท้าน ฉันนี่สุดยอดโอ้โห เอ้ยยืด โอ้ยใจเย็น กระสุนหมดกระสุนหมดแล้วกระสุนหมดแล้วขอหน่อยขอหน่อย ขอหน่อยขอหน่อย reload ค่ะ reload เรายิงมันไป เรียบร้อย นี่แหละตัวแม่โถ่เอ้ยกากตดมาก และแล้วเราก็ได้หนีออกมาจากที่นี่ได้นะคะ สุดท้ายเนี่ยที่นี่ก็โดนเผาจนหมด น่าจะเป็นเพราะว่าปีศาจตายด้วยนะคะ แล้วก็พิธีกรรมทุกอย่างเนี่ยล้มเหลวหมดเลย เฮ้ยฉันออกมาได้แล้วเหรอเนี่ย นี่มันฟลุกจริงๆเลย ตื้อดื้อดื้อเป็นไฟแบบมอดไหม้มาก แต่บ้านเนี่ยคงสภาพเดิม แต่ไฟยังคงมอดไหม้ จบแล้วเหรอ เดี๋ยว จบไปแล้วนะคะสำหรับเกม the final one นะคะ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับทูตผีปีศาจแล้วก็วิญญาณของตุ๊กตานะคะเอ้ยมันก็ดูหลอนดีเหมือนกันนะ แล้วก็ฉากตกใจเนี่ยก็ค่อนข้างจะตกใจเลยทีเดียวสำหรับใครที่ชอบเกมนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พี่แป้งด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้ามีเกมอะไรสยองสยองอีกเนี่ย เดี๋ยวพี่แป้งจะมาเล่นให้ดูแล้วกันเนาะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ น้องๆ คนไหนที่อยากดูคลิปใหม่ๆของพี่แป้งก่อนใครนะคะ ก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้พี่แป้งตรงนี้เลย แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ นั่นก็คือการกดที่กระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ รับรองเลยว่าพี่แป้งลงคลิปปุ๊บ น้องๆ จะได้เห็นคลิปปั๊บทันทีเลย ใครยังไม่กดเนี่ยนะคะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะ กดเลยกดเลยกดเลย จะได้ดูเป็นคนแรกๆเลยเนาะ